พี่น้องมื้อนี้ ขึ้นมาไฟบนก่อนครับไฟบนเขาไฟบนสันนะครับ กินน้ำกินในแล้วลุยต่อเลยครับ ตีหากลัวแล้วพี่น้อง มา แถวเทิงแล้วพี่น้องเอาแถวเทิงขึ้นมาแถวเทิงก่อนครับ ครับผมพลิกพลิกลงหันนี่ครับ น้ำเต็มถ้วยคือเก่าแล้วพี่น้อง มื้อนั้นแถวนี้บ่ได้ขึ้นบ่ได้กรีดขึ้นมามาฮอดนะพี่น้องกรีดแถวล่าง มื้อขึ้นมากับแม่บ้านน้ำมื้อเช้าน้ำตอนตีประมาณนี้แหละครับนี่ตีหานี่ ฝนตกต้นยางเปียกนะครับไปกลับลงไป แถวนี้บ่ได้ขึ้นมาฮอด บ่ได้กรีด นะครับเบิ่งกันหน่อย มื้อนี้ขึ้นมาไฟนี่ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยโค้งลงไปไฟแถวห้วยนะครับแถวห้วยตัดค่อยตัดทีหลัง ค่อยไปกรีดทีหลัง นี่ครับเทน้ำน้ำเต็มถ้วยคือเก่า แม่บ้านกรีดอยู่ข้าง กันนะครับแถวข้างกันนี่ ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้สักนี้แหละครับผม สวัสดีครับ